เนี่ยเด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในบทเรียนบทที่ห้าเรื่องไปโรงเรียนกันนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมตั้งใจฟังนะคะ เพื่อที่ เด็กๆจะได้รู้จักความหมายของคำแล้วเวลาที่เด็กๆไปเล่นเกมกับคุณครูนะคะเด็กๆจะได้สามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ไปโรงเรียน
เป็นคำศัพท์คำใหม่นะคะในบทเรียนเด็กๆตั้งใจนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคาบเรียนนี้ เราจะมาเรียนเรื่องไปโรงเรียน แต่ก่อนอื่นเรากลับไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ตามมาพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากคำแรกคือ เข้า คำว่าเข้า หมายถึง อาการที่เคลื่อนไปข้างใน หรือทำให้เคลื่อนไปข้างใน หิ้ว คำว่าหิ้ว หมายถึง จับ หรือถือให้ห้อยถ่วงลงมา เรียน คำว่า เรียน หมายถึง เข้ารับความรู้จากผู้สอน ปิ่นโต คำว่า ปิ่นโต หมายถึง ภาชนะสำหรับใส่ของกิน ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีหูหิ้วได้
เด็กๆตั้งใจฟังนะคะอย่าเพิ่งไปสนใจ
กระเป๋า คำว่ากระเป๋า หมายถึง เครื่องใช้สำหรับใส่สิ่งของ โรงเรียน คำว่าโรงเรียน หมายถึง สถานที่ศึกษาเล่าเรียน หน้า คำว่า หน้า หมายถึง ส่วนของศีรษะตั้งแต่หน้าผากลงมาจดคาง หนังสือ คำว่าหนังสือ หมายถึง ข้อความที่พิมพ์ หรือเขียนแล้วรวมเป็นเล่ม โบกมือ คำว่าโบกมือ หมายถึง แกว่งมือทำสัญญาณ
โอเคค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆทราบความหมายของคำแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไป อ่านสะกดคำกันนะคะเด็กๆดูหนังสือของคุณครูก่อนนะดูที่หน้าจอก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะลูกนะ เด็กๆคะเริ่มจากบทนี้นะคะ เราจะสะกดแบบสะกดสั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบทนี้เราจะสะกดคำอย่างไรกันนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนรู้บทที่ห้าไปโรงเรียนนะคะ พร้อมๆกันไปเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้านะคะ ต่อไปหิ้วหออิวอหิวไม้โทหิ้ว เรียน รอเอียนอเรียน ปิ่นโต ทีนี้คำที่มีสองพยางค์นะคะ เราก็จะแยกสะกดเป็นสองพยางค์นะคะคำว่าปิ่นโตสะกดเป็นปออินอปิ่นไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโตนะคะ กระเป๋ากอรออะกระปอเอา ไม้จัตวา เป๋ากระเป๋านะคะ ต่อไปโรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน หน้า หอนออา หนา ไม้โท หน้า หนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ โบกมือ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ ทีนี้มีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ต่อ ก็สะกดเป็นตออตอไม่เอกต่อ น้อย นออยอน้อยไม่โท น้อย ส่งเสียง สอโองอส่งไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง เอิกเอิกอเออกอเอิกไม่ตรีเอิกอเออกอเอิกไม่ตรีเอิกเอิกเอิกนะคะ
คุณครูครับไม่ได้ยินเสียงครับ
โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์กันแล้วนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์กันแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะได้จดจำคำศัพท์ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะคำศัพท์นะคะโอ้ยขอโทษค่ะ แบบฝึกหัดที่ห้านะคะ ข้อที่หนึ่งให้เด็กๆทำอะไร ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำกับภาพนะคะ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพค่ะ เด็กๆจะต้องมีไม้บรรทัดแล้วก็สีไม้นะคะ เพราะว่าคุณครูบอกให้เด็กๆเตรียมไว้แล้วตั้งแต่ต้นชั่วโมงใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆคะเราต้องมาดูคำกันก่อนลูกว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกเรียน โบกมือหนังสือหน้าปิ่นโตโรงเรียนนะคะอ่าทีนี้มาที่คำแรกลูกคำว่าเรียนเราก็จะโยงคู่กับภาพเด็กกำลังนั่งเรียนใช่ไหมคะแต่การโยงนะคะเด็กๆเลือกสีไม้มาหนึ่งแท่งลูก เลือกสีไม้หนึ่งแท่งไม้บรรทัดทาบลูก เอาไม้บรรทัดทาบลงไป แล้วขีดให้ตรงลูกขีดให้ตรงเลย เห็นไหม เด็กๆก็จะได้ คู่คำกับภาพ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้อนะคะทีนี้มาคำต่อไปลูกคำต่อไปคำว่าโบกมือ ทีนี้เราไม่ใช้สีเดิมแล้วลูกเราใช้สีใหม่สีที่เด็กๆเลือกลูกเอาสีอะไรก็ได้นะคะ คำว่าโบกมือโยงไปคู่กับรูปของ ภูผากำลังโบกมืออยู่ข้างล่างสุดเลยเห็นไหมคะ ไม้บรรทัดทาบลูกขีดให้ตรง สีไม้ หนึ่งสีที่เด็กๆเลือกนะคะทีนี้ไปคำที่สามลูกคำว่าหนังสือลูกหนังสือ เราก็จะโยงต่อเลยหนังสือ เราจะโยงคู่กับภาพหนังสือค่ะ เราก็ได้เพิ่มมาอีกคู่หนึ่งแล้วตัวหนังสือกับภาพนะคะหรือโยงคู่คำกับภาพนั่นเอง ต่อไป คำว่าหน้าลูกอย่าลืมเปลี่ยนสีใหม่นะคะเด็กๆเอาสีใหม่มาเปลี่ยนเป็นสีใหม่มา คำว่าหน้าลูกโยงไปหาภาพหน้า นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปไปที่คำว่าปิ่นโต อย่าลืมเปลี่ยนสีใหม่ด้วยนะคะ ไปที่ปิ่นโต แล้วเราก็โยงคู่กับภาพปิ่นโตลูก เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ยคุณครูใช้สีสีชมพูนะคะของคุณครู ต่อไปภาพสุดไอ้คำสุดท้ายลูกคำว่า โรงเรียนนะคะเราก็โยงไปคู่กับภาพโรงเรียนลูก เราก็ได้แบบฝึกหัดในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดอย่างถูกต้องแล้วก็สวยงามนะคะใครที่โยงคู่เสร็จแล้วทบทวนด้วยนะคะว่าตัวเองโยงถูกต้องหรือเปล่านะคะ คำว่าเรียน โบกมือ หนังสือหน้าปิ่นโตโรงเรียนนะคะเด็กๆโยงเส้นได้ถูกต้องหรือยัง อย่าลืมตรวจสอบงานของตัวเองด้วยนะคะ จะให้เวลาเด็กๆโยงอีกสักหนึ่งนาทีพอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อหน้าต่อไปกันเลย เยี่ยมมากเลย หลายคนตั้งใจนะคะ ขมักเขม้นตั้งใจมีสมาธิในการทำงานเยี่ยมมากๆเลย เก่งมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆคะคุณครูคิดว่าหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดเด็กๆคงจะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากการสังเกตเมื่อกี้นะคะ คุณครูจะขอไปต่อในหน้าที่เจ็ดสิบสองเลยนะคะ วันนี้เด็กๆเปิดไปหน้าที่เจ็ดสิบสองลูก หน้าที่เจ็ดสิบสองนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูขอเช็ค ในไลน์กลุ่มนิดนึง เปิดไปหน้าที่เจ็ดสิบสองรอเพื่อนเลยลูก มาต่อหน้าที่เจ็ดสิบสองกันเลยนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบสองบอกให้เด็กๆทำอะไร โยงเส้นจับคู่คำแล้วนำมาเขียนในช่องว่าง จับคู่คำนะคะ แล้วนำมาเขียนในช่องว่าง เรามาดูฝั่งซ้ายก่อนลูก ฝั่งซ้ายมีคำว่าอะไรบ้าง ฝั่งซ้ายก็จะมีคำว่าโรง ปิ่น กระ หนัง นะคะ แล้วทีนี้ฝั่งขวามีคำว่าอะไรบ้างลูก มีคำว่าโต เรียน สือ เป๋า นะคะ เราจะมาโยงจับคู่ให้เป็นคำนะคะ คำว่าโรงแน่นอนนะคะ เด็กๆก็จะต้องโยงคู่กับคำว่า เรียนใช่ไหมคะ จะได้เป็นคำว่าโรงเรียนนะคะ อย่าลืมใส่สีด้วยนะคะ ใช้สีไม้ในการโยงนะลูกนะ ที่มันจะได้ชัดเจนนะคะ เวลาที่ครูตรวจงาน
คุณครูครับหน้าที่เจ็ดสิบสองต้องต้องโยงเส้นด้วยสีไหมครับ
เพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้นะจ๊ะ บอกว่าจะต้องเป็นสี ต้องฟังคำสั่งด้วยนะคะ ต่อไปคำว่าปิ่นค่ะ ปิ่นแน่นอนก็จะต้องโยงคู่กับโตนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนสีนะคะ ให้คุณครูเปลี่ยนสีแล้ว ต่อไปคำว่ากระลูก กระอะไร แน่นอน โอ้ยคุณครู เซ็งกับเมาส์คุณครูจังเลยมันชอบกระดูก โทษเด็กๆด้วยนะคะ โอเคคำว่ากระลูก กระก็จะต้องคู่กับ เป๋า นะคะ เราก็จะได้เป็นคำว่า กระเป๋า นะคะ ต่อไปคำว่าหนังแน่นอน หนังก็จะต้องโยงคู่กับคำว่า สือใช่ไหมคะ จะได้เป็นคำว่าหนังสือนะคะ พอเราโยงเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนนะคะ เราจะได้คำว่าโรงเรียน ปิ่นโต กระเป๋า หนังสือนะคะ พอโยงเสร็จแล้วนะคะคำสั่งต่อไปบอกว่านำมาเขียนในช่องว่างนะคะ เด็กๆคะเราก็จะเอามาเขียนในช่องว่างค่ะ เรานำมาเขียนในช่องว่างเลยนะคะ ภาพแรกภาพโรงเรียนเราก็จะต้องเขียนคำว่าโรงเรียนนะคะ คำว่าโรงเรียนก็จะต้องคู่กับภาพโรงเรียนนะ ต่อไปภาพที่สองเป็นภาพปิ่นโตใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนคำว่าปิ่นโต ปิ่นโตค่ะ ภาพต่อไปคือภาพกระเป๋าเราก็ใส่คำว่ากระเป๋า ภาพสุดท้ายคือภาพหนังสือใช่ไหมคะ เราก็ใส่คำว่าหนังสือ เห็นไหมเราก็จะได้จับคู่ด้านบนแล้วก็เขียนคำข้างล่างตรงกับ ภาพ เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ เด็กๆนอกจากเราจะทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกอ่านทบทวนนะคะ ในทุกๆวันจะต้องอ่านหนังสือทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ช่างนะคะ ต้องอ่านทบทวน ฝึกซ้ำย้ำทวนเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ